มีคนทักว่าเรามีองค์ มีเครื่องรางมาขาย ขอสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น ว้าว ต้องทำการปลุกเสกก่อน มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ เดี๋ยวเราจะซื้ออะไรไปหลอกพวกนั้น อ๋อ นึกออกแล้ว อันนี้แหละ สนุกแน่งานเนี้ย
ไม่ไหวเลย
เฮ้ย มีคนทักว่าเรามีองค์ คือแบบเป็นคนเฒ่าคนแก่ เขาบอกว่าถ้าเราฝันเห็นอะไรในความฝันอ่ะ มันจะเป็นจริง แล้วเราฝันเห็นว่าที่สนามเด็กเล่นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ มันมีของวิเศษ เชื่อเราเปล่า
ไม่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ไม่ใช่คนหูเบาไม่เอา
ขี้โม้เปล่า
ขี้โม้
ถ้าจริงเนี่ย สุดยอดไปเลย
เฮ้ย จริงด้วย
ขนาดยาวิเศษอ่ะ ที่เราหามาให้จีโอดาก้าอับดุลกินอ่ะ ยังเป็นความจริงเลย
จริงด้วย
จริงด้วยพวกนั้นอ่านหนังสือมากกว่ามั้ง
เออ ใช่
เฮ้ย แต่ครั้งนี้เราพูดจริง ๆ นะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้มันชัดมาก
เธอเจอ
อ่ะ ลองไปดูถ้าเกิดว่ามันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเลี้ยงไอติมเลย
ไอติม
ไปดิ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 
ถ้าไม่มีก็ได้กินไอติมฟรี
ไปดิไปดิ
รีบหาแล้วรีบหารีบหา
ไอติมไอติม
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะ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 
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้อ่ะเจอแล้วอ่ะ
อ๋อ ก็เก็บสิเฮ้ย
เฮ้ยอดกินไอติมเลยแต่เด็กอนุบาลอาจจะมาวางลืมไว้ก็ได้นะ
เออ นั่นดิ
มันจะมีเด็กอนุบาลที่ไหน เราว่า มันไม่ใช่ไฟฉายธรรมดา มันเป็นไฟฉายวิเศษ เพราะว่าไอ้ไฟฉายเนี้ยเราเห็นตั้งแต่มันอยู่ในฝันของเราแล้ว เก็บไว้ตรงนี้ สวย ของสิ่งนี้เราตั้งชื่อให้มันว่าไฟฉายนิมิต ฟังก์ชันมันก็น่าจะมีแบบคน มันจะมีเซ็นเซอร์ตอนกลางคืน คือมันจะ สว่างเฉพาะตอนกลางคืน ถ้าเปิดเล่นหน่อยอะตอนกลางวันก็ไม่เห็นหรอก สามารถเอาเป็นแบบของแฟชั่นได้พวงกุญแจได้ ห้อยคอก็ได้อะ
ว้าว ขอยืมไปวันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้
อ๋อขอบคุณนะ
เออไปเหอะออดดังละไปเซ็ง
ติมไม่กิน
ตามมันไปดีกว่าไป
ไป อ่านดังละ
วันนี้เรามีเครื่องรางมาขาย
อะไรกัน
นี่คือเครื่องรางไนโน่ อิทธิฤทธิ์คือขอสิ่งใดจะได้สิ่งนั้น ถ้าเรารักใครเขาก็จะรักเราเหมือนกัน ถ้าของหายหรืออยากได้อะไรก็จะได้กลับคืน เสนอราคาที่50 บาท มีใครสนใจไหม มี3 ตัว ว้าว เดี๋ยวมันต้องทำการปลุกเสกก่อน ทุกคนเงียบๆมีสมาธิ ปังเลยจ่อยปังปังปังเมาเมาปัง เฮ้ยอย่าหัวเราะเดี๋ยวมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ จะเอาไม่เอา มันมีกฎอยู่2ข้อนะทุกคน 1. หมั่นทำความดีเพื่อได้สิ่งดีๆตอบแทน 2. อย่าทำตกไม่งั้นจะซวย 3. เอาเงินมา ครบ ไปดีกว่า
อีเอาลงได้ไงอ่ะ
นั่นดิน้ำลายขนาดนั้นยังกล้าเอาอีก
โหยนี่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนี่ย
ประเทศไทยมีด้วยเหรอฤดูเนี้ย
ก็ดูดิมันร่วงซะขนาดนี้
เฮ้ย ตุยบอกให้เราทำความดี
เฮ้ยโอกาสมาถึงแล้ว
เฮ้ยงั้นเรารีบทำความสะอาดกัน
โอเค
เราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนที่ตุยบอกไงไปดูเฮ้ยนี่ไง อ๋อ
นึกไงเนี่ยเป็นคนดี
เราต้องทำไหม
ไปงั้นเราก็ช่วยเถอะไป อุ๊ย น่ารักจังเลย กวาดสะเกียงเลย งั้นพี่แบ่งค่าจ้าง เพื่อเป็นการตอบแทนก็แล้วกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำดีได้ดีจริงด้วย
เหมือนที่ตุยบอกเลยอะ
มันก็อยู่แล้วปะอ่ะ พี่ให้นะ
ขอบคุณครับ เย้เราไปกินไอติมดีกว่า แกฉันได้ของขวัญวันเกิดมา อะไร นี่ให้ทายมันคืออะไร กล่องใส่ไม้จิ้มฟัน ใช่ เฮ้ใช่ก็บ้าแหละ มันคือหูฟังจ้ะทำไมไม่มีสายอะ มันหูฟังไร้สายอะบลูทูธอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ย ไปเล่นกันปะ
ไปไปไป
เอาดิ
ต้องการขนาดไหน
ตุย
โอ้เหนื่อยว่ะแบกกันไม่ได้เลยไปกินน้ำดีกว่า
เฮ้ย หายไปไหนอะ
หาอะไรอ่ะ หูฟังหายอ่ะ
เฮ้ย
หล่นอยู่ที่เดิมเปล่าไปดูตรงนู้นดิไป น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ
มีไหม
มีไหมไม่มีอ่ะ
เฮ้ยนึกออกแล้ว ลองไหว้ตัวนี้สิ อาจจะช่วยได้ตุยบอก
ให้ไหว้อันนี้อะนะ มันใช่เวลาปะ
อย่าทำตกไม่งั้นจะซวย
ตกแล้วสวยจริงๆด้วย
นั่นน่ะดิวิ่งดีรออะไร
อ้าวแล้วก็ทำไมนะ
เงินเยตุยครับไป
อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ
เข้าหนักเลยนะเข้าแบบ
เออ อันนี้ อ่ะ
ทำดีก็ได้ดีดี ทำดี
อุ๊ย น่ารักจังเลย เอาเงิน อุ้ยหนูขอโทษ
ลองไหว้ตัวนี้สิ
ให้ไหว้อันนี้อะนะ เอาใหม่ได้ไหมพี่
ไป
แต่มันจะโดนมือ
ต้องเล็งให้ดีไม่งั้นต้องแบบว่าขี่คออ่ะได้ไหม
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณอับดุลนะครับ
โอเค
สูงอีกสูงอีกมือสูงอีก
ไป มันไม่รู้เหมือนรู้ตัวคือตุ๋ยต้องไม่รู้อะว่ามันจะมีอะไรตกมา
ถ้าโยนรีบโยนนะอย่าเก๊กนานมันกลัว
ปาเสร็จมือยังอยู่ที่เดิม
ปล่อยไว้อย่างเดียวเลยอะ
ไป ยิ้มทำไม คนเราตกใจไม่ยิ้มนะโดนน้ำใช่ไหมตุ๋ยอ่ะดันแก้วตัวเองขึ้นมาปะทะกับมันแล้วก็เอียงแก้วใส่หน้าตัวเอง
เข้าหัวตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่เอาให้น้ำเต็มหน้าไป
ไม่โดนเลย
ไป เติมน้ำให้เยอะกว่านี้ไหม
ต้องสูงกว่านั้นครับ
ตุ๋ยขยับไปทางนี้หน่อย
มือสั่นตุยสันตุยสันครับ
ไป ถ้าตกปุ๊บถ้ามันลง
ต่อเลย
ทีนะ